ล้ออีซูซุขอบ 16 ใส่รถโตโยต้ารถตู้ค่ะ ไหนๆก็ถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วลูกค้าอยากลองเปลี่ยนแนว ใส่ล้ออีซูซุ Spec Cab ตัวเตี้ยขนาดขอบ 16 ล้อขนาด 6 รูเท่ากันนะคะ แต่บ่า CV ตรงกลางต้องไปขยายออกนิดนึงนะคะ ทางร้านก็จะมา milling แม็กพร้อมยางเลยค่ะ ใช้เวลาวงละไม่เกิน 3-5 นาที ที่เขาเลือกเป็นแม็กสีบรอนซ์นะคะ รุ่นนี้ยางมาคู่ตัว 215 70 R16 Bridgestone Duravit รุ่น R611 ชุดละ 14,000 บาท บวกค่า milling 1,000 บาท น็อตแท้ศูนย์ฝาโลโก้โตโยต้าได้ครบค่ะ เสร็จเรียบร้อย1ล้อนะคะ นี่คือล้อที่เรา milling เรียบร้อยแล้ว เอาออกไปนิดเดียวจริงๆค่ะ ส่วนทางนี้พ่นสีรอเรียบร้อยแล้วเตรียมใส่ มานำเสนอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเผื่อพี่ๆที่ใช้รถตู้สนใจแบบนี้ยังมีสินค้าค่ะ ฝาโลโก้เก่าเอาออกน็อตใหม่เป็นน็อตแท้ศูนย์ค่ะ ข้างๆกันก็จะเป็นโตโยต้านะคะ มาใส่แม็ก GR บวกกับยางขอบ 17 ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ 13,000 บาท รวม turn แม็กเดิม เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีค่ะสำหรับพี่ๆที่ใช้วีโก้ตัวเตี้ยรีโวตัวเตี้ยมาได้เลยยังมีสินค้า ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีมี 2 สาขา สาขา 2 อยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะคะ ที่หน้าโปรไฟล์มีเบอร์โทรช่องทางการติดต่อ สาขา 2 ราคาจะสูงกว่าที่ปทุมอยู่ที่ 500-1,000 บาท พี่ๆสนใจสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ